สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มา vlog วันเกิดไม่ใช่อ่ะ vlog ทำงานละกันค่ะ เพราะว่า วันเกิดวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไร ตอนแรกคิดว่าจะไม่ถ่ายคลิปด้วยซ้ำตอนนี้เราก็จะไปงานวันนวมินทร์กันนะคะ ซึ่งมีกิจกรรมวางพวงมาลาที่วงเวียนรัชกาลที่1นะคะ ของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ รถติดแล้วอ่ะแล้วข้างหน้าเหมือนฝนจะตกด้วยนะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยอันนี้ก็คือรถติดมาประมาณ 15 นาทีแล้ว แล้วก็ ตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นแบบฝนกำลังจะมาแล้ว เห็นท้องฟ้ามืดๆปะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าวันเนี้ยฝนจะตกหรือเปล่า รถติดเลยอะทุกคน รถติดเลยอะ ดูดิแบบเสื้อมันแน่นมากเลยอะ คนเราจะทำยังไงดี จะเป็นลมไหมเนี่ย แต่ปาว่าฝนตกแน่เลยอะเพราะว่าแบบท้องฟ้ามืดมากเฮ้ยแบบชุดแน่นมากอะเธอดูกระดุมฉันสิ เฮ้ย แบบจะแตกให้ได้เลยทีเดียวนิดนึงนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่งานเลยต้องวิ่งแล้ว บ๊ายบาย
ตำบลละเวียองค์การบริหารส่วนตำบลสี่ ขออนุญาตหน่วยงานเจ้าของพวงมาลาที่ได้ประกอบพิธีแล้วนะครับ พวงมาลาของหน่วยงานของท่าน จะวางตำบลสวนแตง องค์การบริหารส่วนตำบลแดงใหญ่ และองค์การบริหารส่วนตำบลทองหลางจุดเบื้องหน้าพระบรมรูปในเวลานี้ครับ ลำดับนี้หน่วยงานที่จะประกอบพิธีวางพวงมาลาจะเป็นที่ทำการ
ลำดับนี้
A few moments later.
แกฉันในวัย 33 เป็นลม จะเป็นลมชุดแน่นอ่ะ
และการนี้จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดชื่อ
ไม่รู้เราเอาไปก่อน เราคิดอะไรได้เราเอาไปก่อน
ไม่ไหวอ่ะ
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
ไม่อยู่ๆพี่จะตุยและอาณาประชาราษฎร์มากมายเหลือขนานับ อันได้แก่พระราชกรณียกิจด้านการบริการบริหาร
เสร็จแล้วมากินกาแฟกันเนาะ รอดแล้ว <laughs> เสร็จแล้วรอดแล้ว ฉันในวัย33 ปี ผู้ร่วมชะตาชีวิตผู้ช่วยชีวิต Emergency หมอฉลามหมอฉลาม
Good doctor ต้องทำงาน แต่ดีนะถ้าพี่ปาไม่มานั่งคงเป็นลมกับพี่ปาอีก
โอ้โหเป็นเกียรติมาก ที่มือปราบอันดับหนึ่งของอำเภอพุทธไทยสงฆ์มาอวยพรวันเกิด
เอาใหม่ได้ไหมครับ เอ้ยบอกก่อนดีขอสุขสันต์วันเกิดพี่ปานะครับ ขอให้พี่ปามีความสุขมากๆนะครับ และสิ่งที่น้องหวังมากที่สุดก็คือผมหวังว่าพี่ปาจะเป็นฝั่งเป็นฝาและมีครอบครัวไวๆนะครับ ผมจะรอไปงาน
นี่ไงฝา
ถ้าพี่ปาแต่งงานเดี๋ยวผม ให้คำมั่นสัญญาว่าผมจะใส่ซองไม่ต่ำกว่าเลข3หลักแน่นอน
อุ้ยสาธุเตรียมเลยนะ
100ก็ 3หลักแล้วพี่
เฮียแล้ว นึกว่า03หลัก03หลักค่ะ03หลัก
ไม่ใช่ปัญหาครับผมถ้าพี่สาวผมได้
นี่เสียภูเก็ตเสียภูเก็ต ขอให้ได้ไปภูเก็ตเลยนะฮะ
ไปสนอสอก่อนเลย
โอเค เดี๋ยวไปเจอหัวหน้าอ้อหรือเปล่า
เจอหัวหน้ากลุ่ม
มากินข้าวกันต่อนะคะที่ร้านตี๋ภาค 2กับพี่อ้อนี่ พี่อ้อบอกว่าอร่อยมาก อร่อยมาก
อันนี้อร่อยจริง
แต่ว่าเสียดายนะไม่มีผัดผักแมว ผักแมวหรือผักแพ้วผักแมว นี่มาแล้ว สองอย่างพอ พอไหม
อ๋อ
นี่เท่านี้ก็พอนะคะคนผอม ข้าวผัดผักบุ้งไฟแดง
ได้อ้วน จริงหน้ามันซีดเลยนะปา ก็ปากนี่เธอไม่มีแล้วอะ ได้ไง
อร่อย แต่ไอ้บิ๊กก็ทำผัดผักบุ้งอร่อยนะ
มันจะเป็นไทยวันไหนอะ
อันนี้เมนูอะไรนะคะ
ยำตะไคร้กุ้งสุก
ยำตะไคร้กุ้งสุกอันนี้
เพราะกุ้งลวกกินไม่เป็น
กินแบบผู้หญิงตัวเล็กๆ2 คน นู
กุ้งดิบกินไม่เป็น
จุ้งบอกว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์อร่อยที่สุด
<laughs> เม็ดมะม่วงหิมพานต์อร่อย เขาคั่วพอดีอ่ะ
อร่อย
กุ้งตัวโตดีนะ เนี่ยเขาเรียกว่ากุ้ง
อร่อย แม่ รสชาติมันจะเปลี่ยนมาก
ไปฝั่งนู้นนั่นยังไม่เปลี่ยน น้ำมันน้อยอ่ะ แค่ฝั่งนี้นะยังน้ำยังไม่ซึม
ตะไคร้อร่อย
เร็วด้วยนะเร็วด้วยนะเทแบบ มันก็อร่อยมันน้ำยำเหมือนกัน น้ำยำเขาทำเหมือนกัน
อร่อย ตะไคร้อร่อย ตะไคร้อร่อยมากเลยอ่ะ
ตะไคร้อ่อน ตะไคร้เขาอ่อนเหมือนเราอ่ะ
มาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไม่ออก โอ้ นี่ ไส้ตันทอดกระเทียม
เสีย
มาพร้อมกับน้ำจิ้มศรีราชา เอาไว้ไหนไว้ไหนไว้ไหนแล้วนี่
มาไม่ทันมันสั่ง มันก็สั่งแบบ
ร้อนมาก
อร่อยเนาะ ว่าเขาทำอร่อยเพราะแบบเป็นเพราะมันเกิดปอปลาเขาเลยบอกว่าต้องทำพิเศษนะปลาอร่อย
แสงออกปาก จะแอบเค็มไปนิดนึงนะ
เราก็ไว้กินกับนี่ไง แล้วเรากินกับเปล่าๆเอาเกลือข้าวต้มไว้เลยเพราะว่าพี่ไม่กินซอส
กินกับข้าวอร่อย
ขอข้าวต้มค่ะ ได้ยินไหมไม่พอมันเค็มมันก็ต้องหา
จริงมันต้องกินกับข้าวพี่อ้อม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
น้ำหมดแล้ว ร้อนร้อนพวกปาก อร่อยจริง
ฐานะเปิดมา18 ปี เยอะกว่านั้นรู้แต่กุ้งตัวนี้อ่ะมันใหญ่มาก เออ คือกุ้งมันใหญ่มาก
มาวันก่อนรสชาติไม่เป็นแบบนี้นะ
เป็นแบบไหนอ่ะ
คือว่าพวกเพื่อนๆมันสั่งแบบ ไม่ใช่แบบของอร่อยอ่ะ
ผู้หญิงสองคนกับข้าวสี่อย่างมั้งอือหือ
ทุกอย่าง ปลาต้องกินตอนร้อน แบบ
อ่าม <laughs>